เปิดบ้านนิกกี้ ณฉัตร เคลียร์ใจหลังประกาศตัดพี่น้อง หลังจากที่นิกกี้ ณฉัตรได้พูดไว้ในรายการแฉว่า จะขอตัดขาดน้องชาย เมาท์ ณัชชา งานนี้ก็ทำให้คนในครอบครัวถึงกับงงในคำตอบของนิกกี้ เพราะเหตุนี้เมาท์ ณัชชา น้องชายของนิกกี้ จึงตัดสินใจบุกไปหาพี่ชายที่คอนโด เพื่อสอบถามว่าเพราะอะไรถึงได้พูดตัดขาดพี่น้อง และแม่กลางรายการเช่นนั้น ซึ่งเมาท์ได้นำคลิปดังกล่าวมาโพสต์ในรายการ YouTube ของตัวเอง กับตอนที่ชื่อว่าเคลียร์ใจ นิกกี้ตัดพี่ตัดน้อง และในต้นคลิปน้องชายยังมีความงงเมื่อได้ทราบข่าวดังกล่าว และพูดถึงนิกกี้ว่า ทุกคนนิกกี้เป็นพี่ชายที่ดีมาก เป็นพี่ชายที่ช่วยผมทุกเรื่อง ช่วงที่ผมลำบาก ตอนที่ผู้จัดการผมเสีย เขาก็ดึงผมมาทำ YouTube ผมเลยได้ทำ YouTube จนถึงทุกวันนี้ให้ทุกคนได้ดู เขาเป็นคนที่ชี้นำและดึงมาทำ เป็นคนที่ดึงผมขึ้นมาจากหลุมแรกๆ เขาก็ชวนผมไปถ่ายด้วยบ่อยๆ แต่หลังๆไม่เรียกผมเลย เพราะเขาคิดเอาเองว่า ถ้ามีผมยอดมันจะตก และผมจะไปถามเขา เพื่อนแม่ก็ส่งมาถามแม่เหมือนกัน ตอนนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มาก เดี๋ยวจะไปเคลียร์ว่าตกลงยังไง ตกลงจะไม่เอาแม่แล้ว ไม่ให้เงินเดือนแม่แล้ว ซื้อบ้านใหม่แล้ว จะไม่ยุ่งกับครอบครัว งานนี้นิกกี้สวนกลับทันทีว่า ถ้าปรึกษาเดี๋ยวก็ชวนไปลงทุนอีก เมาส์ถามต่อว่า คนเขาเชื่อนะ คุณไปซื้อบ้านกะจะไม่ให้แม่อยู่ ตัดแม่แล้ว งานนี้นิกกี้ ณฉัตรถอนหายใจแล้วบอกว่า ถามน้องก้อยเลย ถ้าตัดแม่ตัดน้อง คอนโดที่ทองหล่อ ผมจะยกให้เมาด้วย ซ้ำยังตัดแม่ได้ไง รถก็ซื้อให้แม่ใหม่ด้วยซ้ำ ไม่อยากเล่นทางตันยู แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเล่นลูกกตัญญู อภิชาตบุตร ออกทีวี เคยมีอยู่ช่วงนึงคนชมเยอะแล้ว เลยทำให้รู้สึกว่าตัวเองดัง ทำให้รู้สึกว่ามีคนรัก ทำให้เรารู้สึกว่าเหิมเกริม แต่พอคนมาด่ามันทำให้รู้สึกว่าชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้ ไม่เครียด และมีความสุขกับตัวเอง และล่าสุดนิกกี้พิมพ์แบบนี้ เจอดราม่าเต็มๆ ถึงกับเดือดซัดกลับอย่างเลอะเทอะ ความแซวมาทางดราม่าว่าไม่เข้าใจเมื่อไหร่จะเลิกเล่นกับความรู้สึกของผู้หญิงสักที จากที่ดูก้อย ผู้หญิงควรรู้สึกยังไง ที่แฟนตัวเองไปพูดลับหลังเล่นแบบนั้น ถ้าโฟไม่เอาลงสตอรี่ว่านิกกี้พูดแบบไหน ก้อยก็คงไม่รู้ว่าลับหลังนิกกี้พูดแบบไหน เวลา DM คุยกับหญิงก็เป็นตัวตลกให้คนขำต่อไป เรื่องมันเกิดที่ DM ไม่ใช่พิมพ์ตรงนี้ ลองคิดกลับกัน ถ้าแฟนคุณทำแบบนิกกี้ คือ DM คุยส่วนตัวกับเพื่อนที่เคยปลื้ม